แม่ละอ่อน
ทีนี้เราจะมาขัดหน้ากันด้วย sun jun bi
สอนนั่งบ้านนั่งเมือง
วันนี้มันเป็นกล้องก็จะกลับข้างกันหน่อย บีบนะคะใส่มือ ปริมาณเล็กน้อยพอ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแห้ง แห้งไว เราขัดกันตรงนี้เลยโชว์ แป๊บเดียวเองแค่ลูบๆแค่นี้ แล้วก็ออกมาแล้ว อันนี้คือเกลี้ยงสะอาดเกลี้ยงมากเพราะว่าปกติเนี่ยที่ขัดอ่ะ มันจะออกมาเป็นขี้ไคลสีขาว แต่คราวนี้เราเช็ดหน้า โดยที่ไม่ได้ล้างโฟม ขี้ไคลที่ออกมาเนี้ย มันก็จะเป็นสีเดียวกับ แป้งที่เมื่อกี้ คือมีความเป็นสีแป้งหน่อยหนึ่ง มีความเป็นสีแป้งออกมา เดี๋ยวจะมาวางตรงนี้ ใส่กระดาษทิชชู่
จันทา
จะได้เห็นถึงความแตกต่าง จะได้เห็นว่ามีขี้ไคลออกมาจริงๆ นี่เราลองมาลูบตรงส่วนของหน้าผากมั้ง หูออกเยอะมาก ออกอันใหญ่ ลูบเบาๆเองอะ แค่วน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 
เจ้าหญิงอังสุมาจะมาที่นี่ เพื่อจะเป็นผู้ใหญ่สู่ขอเรา ให้กับร้อยตรีชุมพล หรือว่าบัก
ให้เห็นใกล้ๆ
ตอนนี้เราสองคนเป็นผู้ปกครองเธอนะ แต่ว่าเราจะให้เธอตัดสินใจเรื่องนี้เอง ก็เอาไปคิดทบทวนไตร่ตรองดูสักปีสองปี ดูเรื่องหน้าตาฐานะการศึกษา ผู้หญิงเราอะนะ ในชีวิตหนึ่งเนี่ยแต่งงานได้ครั้งเดียวนะจันทานะ
อันนี้ที่ออกมาแล้วก็จะมีติดที่หน้าอีก เดี๋ยวขอใส่ที่คาดผมหน่อยนึง
จันทาตอบตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ ให้คำตอบเร็วขนาดนี้ สงสัยจะไม่ใช่ข่าวดีแล้วล่ะบักจอย
แล้วพอกลับมาลูบที่หน้าอีกทีนึง อือหือ นี่รูปเบาๆนะเนี่ย
ข่าวดีนี่ ถ้าอย่างนั้น คราวนี้ก็ถือว่าเป็นการทาบทาม แล้วก็วันหลังค่อยมาจัดพิธีสู่ขอให้มันเป็นเรื่องเป็นราวดีไหมคะคุณพี่ เพราะว่าวันนี้นะบ่าวจ่อยเองก็คงจะไม่ได้ มีของมั่นติดตัวมาด้วยละมั้งฮะ
ไม่เป็นไรค่ะท่าน ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องเพชรหรือของมีค่าอะไรทั้งนั้น ไอ้จอย อ้ายมีหยังติดโตอ้ายก็ออกมาหมั้นข้อยไว้ก่อน แล้วอ้ายก็ฟ้าวไปหาฤกษ์แต่งงานให้ไวที่สุด ข้อยสิได้แต่งงานกับอ้ายสมดังใจ
จันทา เรื่องสำคัญแบบนี้ต้องรีบตัดสินใจ การแต่งงาน
ออกเยอะมาก
ชีวิตทั้งชีวิตนะ
ข้อยตัดสินใจแล้ว
อ่ะทีนี้รูปทิ้งไว้ที่กระดาษทิชชู่ก่อน จะมาขัดตรงส่วนของจมูกแล้วก็คางบ้าง เห็นไหมอันนี้เห็นเลยชัดๆเลย
เมื่อตะวันลับตาฟ้าก็มองมืดมน เงียบเหงา เมื่อเธอลาลับไกลกลับอุ่นตา สา
เจ้ย เจ้ยซอยจันทาแหน่
จันทา เจ้าอนุญาตแต่งงานกับข่อยแม่นบ่
เต็มเลยโดยใส่กระดาษทิชชู่
ข่อยฮู้
นี้มาตรงคางมั่ง
ว่าเจ้าฮักเจ้าหลงราศีมันแม่นบ่
เห็นไหม รูปเบาๆเท่านั้น
เจ้าฮักเจ้าหลงราศีมันแม่นบ่จันทา
บ่ ข้อยบ่ได้ฮักเปิ้น
เจ้าฮักเอื้อย แล้วข่อยก็ฮู้นำ ว่าเจ้ารู้ว่ามาที่มาคือต้องฮักเจ้า จันทา
พอเริ่มหมดแล้วอ่ะ
เจ้าในวันนี้
มันก็จะไม่ออกเอง
เอื้อยเป็นแค่พี่
ต่อให้เนื้อครีมยังอยู่ที่หน้าก็เหอะมันก็จะไม่ออกถ้าเกิดมันหมดแล้ว
แต่ให้เจ้าในวันนี้
มันจะออกเท่าที่มัน สมควรจะออกคือเซลล์ที่ตายแล้วอ่ะมันจะออก เท่านี้ไม่ใช่ถูไปกี่รอบกี่รอบก็ออกก็ออกออกคือมันจะออกน้อยลงน้อยลงรอบแรกก็จะออกเยอะหน่อย แต่แต่ละคนจะไม่เท่ากันบางคนแบบเซลล์ที่ตายแล้วเขาไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยก็จะออกน้อยเลย บางคนผิวหน้าดีอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีเซลล์ที่ตายอ่ะ นี่เรากำลังลูบขี้ไคลที่ติดอยู่ที่หน้า ให้หล่นลงในกระดาษทิชชู่
ให้เจ้าไว้
อย่างหน้าที่
เจ้า
เราขัดออกมา มันก็จะเผยผิวที่ชั้นข้างในมากขึ้นมันก็จะใสขึ้น ไอ้ที่เราเป็นรอยดำจากสิวอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ จางลง อย่างบางคนจะขัดที่คอด้วยก็ได้เขาแล้วขัดที่คอออกดีมากนี่เอาหน่อยหนึ่งโชว์
เจ้าได้ไม่ได้ไปไหนกันฮะ
เพียบ
สร้อยพระจันทร์
เพียบเลย
สร้อยพระจันทร์เส้นนี้ พ่อเจือนบอกข้อยว่า มันติดตัวข้อยมาตั้งแต่เด็กแล้ว
สร้อยประมาณของข่อย ของคู่กับสร้อยพระจันทร์ของเจ้า จันทา เจ้าคือน้องตาแท้ น้องสาวแท้ๆของข่อย พ่อฮู้พ่อคงดีใจหลาย
นี่ออกมาเพียบ เสร็จแล้วหลังจากนี้เราก็ ล้างด้วย น้ำเปล่าและโฟมปกติเลยเพื่อให้หน้าสะอาด เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาบำรุงด้วย โลชั่นหรือเซรั่มหรืออะไรหลัง ที่เราใช้อยู่เป็นประจำทุกวันได้เลย แต่อันนี้ก็จะให้โชว์ ให้ดูว่าขัดผิว ออกยังไง แสงไม่ค่อยดีอ่ะ หน้าก็อ้วน เรียบร้อย